4 บทเรียนจาก Bruce Kovner ชายผู้พ่ายศึกแต่ว่าชนะสงคราม เขาเริ่มต้นด้วยการขับแท็กซี่และมีเงินเพียงแค่ 3,000 เหรียญจนกลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน สวัสดีครับ ผมบอลนะครับนพวินธนโภคินธัญญานันท์นะครับจากสถาบัน Fastbull ครับ Bruce Kovner เนี่ยเป็นอดีต CEO และก็ผู้ก่อตั้งนะครับของ Caston Associates นะครับซึ่งเป็น 1 ใน 10 นะครับ hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับซึ่งกองทุนของ Bruce เนี่ยบริหารทรัพย์สินมากกว่า 10,000 ล้านเหรียญเขามีทรัพย์สินส่วนตัวนะครับ 5,300 ล้านเหรียญนะครับแต่ว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 190,000 ล้านบาท ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่านะครับว่าจุดเริ่มต้นในการเทรดของ Bruce Kovner นี่เป็นยังไงนะครับ Bruce Kovner เนี่ยเขาเป็นนักเรียนนะครับปริญญาเอก แต่ว่าลาออกมาก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาตลาด Wall Street เนี่ยประมาณปี 1977 นะครับด้วยเงินเพียงแค่ 3,000 เหรียญแล้วก็ 3,000 เหรียญนี้นะครับคือเขาได้มาจากการที่เขาเนี่ยไปกดบัตรเครดิตที่เป็นกดเงินสดนะครับบรูชเนี่ยเริ่มต้นในการเทรดตอนอายุ 32 แล้วนะครับ แล้วก็เงินก้อนนั้นเนี่ยก็เป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยพอร์ตของเขาเนี่ยเสียหายไปมากกว่า 50%มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องตัดสินใจต้องทำอาชีพเสริมไปด้วย เขาก็เลยตัดสินใจไปขับแท็กซี่ครับทุกคน จากนั้นนะครับเขาก็ขับแท็กซี่ไปด้วย แล้วก็เทรดไปด้วยนะครับเขาก็ลองผิดลองถูกอยู่ประมาณ 5 ปี จนเจอแนวทางของตัวเอง แล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นนะครับเขาก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปฝึกงานนะครับที่ Commodity Corporation นะครับซึ่งเป้าหมายของเขานะครับที่เขาจะไปฝึกงานเนี่ยก็คือเขาจะไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกวิชานะครับกับไมเคิลมาคัสนะครับซึ่งไมเคิลมาคัสเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์เซียนเก็งกำไรในยุคนั้นเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยพอบูชนะครับได้ฝึกงานแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์ที่มากพอแล้วเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจนะครับลาออกนะครับไปตั้งบริษัทบริหารกองทุนของตัวเอง จนเขาเองนะครับได้กลายเป็นมหาเศรษฐีติด 1 ใน 200 คนของสหรัฐอเมริกาในยุคนั้นนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาเล่าถึงบทเรียนนะครับที่เขาได้ให้สัมภาษณ์หรือว่าเขาที่ได้แชร์ในสื่อต่างๆนะครับให้ฟังว่า 4 ข้อเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ข้อ1นะครับการที่เราพ่ายศึกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะแพ้สงคราม สิ่งนี้หมายความว่าอะไรนะครับการที่เราแพ้ในระยะสั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะแพ้แบบนั้นเสมอไปนะครับสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กับมันเนี่ยถ้าเราแพ้แล้วเนี่ยเราจะหยุดได้หรือไม่นะครับหรือว่าถ้าเราสมมติว่าเราออกไม้ไปแล้วเนี่ยกราฟมันอาจจะไม่ได้วิ่งตามที่เราคิดเนี่ยเราจะสามารถคัดได้ไหมแล้วก็เก็บทรัพยากรที่เหลือเนี่ยไปสู้ในครั้งถัดไป แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับจนเรากลายเป็นผู้ชนะ หรือว่าเป็นคนที่ชนะตลาด และสิ่งสำคัญที่เขาได้แชร์ไว้เนี่ยก็คือการที่เราต้องอย่าหมดกำลังใจครับ จงระลึกไว้เสมอว่าเป้าหมายที่เราเข้ามาในตลาดนี้คืออะไร ข้อที่2เนี่ยอย่าเทรดโดยไม่มีความรู้ครับ การที่เราเข้ามาเทรดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องชนะทุกครั้งเสมอไปนะครับ กราฟมันอาจจะไม่ได้วิ่งตามที่เราคิดเสมอ เราเทรดไป 10 ครั้ง เราอาจจะชนะ 8 ครั้ง เราอาจจะชนะ 5 ครั้ง เราจะชนะ 9 ครั้ง อะไรก็ตามแต่นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือเราต้องมีแผนการที่ชัดเจน แล้วก็เราต้องเข้าใจ ในสินทรัพย์ที่เราเข้าไปเทรดอย่าเข้าด้วยอารมณ์หรือข่าวลือเด็ดขาดเพราะว่าการที่เรานะครับเข้าไปด้วยข่าวลือว่ามันอาจจะขึ้นนะครับหรือมันอาจจะลงแต่ว่ามันไม่ใช่แผนการเทรดของเราเนี่ยพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงนะครับที่เราเองนะจะพลาดได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดมันไม่ใช่ความรู้ของเราแล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจอันนี้ก็เห็นด้วยกับ Bruce Kovner มากๆนะครับส่วนตัวเองก็ไม่ได้เทรดตามคนอื่นนะครับเพราะว่าเคยแล้วนะครับพอร์ตแตกเราควรเทรดในสไตล์ของตัวเองใครจะแชร์กำไรหรือว่าใครจะไม่แชร์กำไรอะไรก็เรื่องของเขานะครับข้อที่3ก็คือเทรดเดอร์ต้องทำงานหนัก Bruce Kovner นะครับได้แชร์ไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นในวงการการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราหรือว่านักลงทุนนักธุรกิจเนี่ยผมมั่นใจมากๆว่า key to success เนี่ยก็คือการทำงานหนักนะครับแต่ว่าในมุมของเทรดเดอร์เนี่ยการที่เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จในตลาดนะครับเราต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆในช่วงแรกเนี่ยเราก็อาจจะต้องลงแรงหน่อยนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่มีความเข้าใจในตลาดเลยนะครับมันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่เราต้องเรียนรู้กับมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวิเคราะห์กราฟการเข้าใจพฤติกรรมกราฟการเรียนรู้เทคนิคแล้วก็ระบบเทรดของตัวเองและสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมเองนะครับ Fastbull เนี่ยพูดกันบ่อยที่สุดนะครับก็คือเรื่องของจิตวิทยาการเทรดหรือว่า mindset นั่นเองครับถ้าเราไม่รู้อะไรเลยนะครับเราเข้าไปห้อง sig เราเข้าไปใช้ EA ในการเทรดเราไปฝากเขาเทรดเนี่ยเราไม่มีความรู้แต่ว่าเราอยากได้เงินตอนนี้เรากำลังใช้ความโลภเข้าไปในตลาดมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการที่เราฝากคนอื่นหายใจนะครับซึ่งมันเกี่ยวอะไรกับข้อนี้ในการเรียนรู้ถ้าเราตั้งเป้าแล้วนะครับว่าเราจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จงนะครับเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับข้อ4นะครับก็คือการที่เราเนี่ยเริ่มจากเงินน้อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปจุดบอดของมือใหม่เนี่ยด้วยความที่ภาพในวงการ Forex นะครับไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือต่างประเทศเนี่ยเราได้เงินเร็วคือมันทำกำไรได้ 24 ชั่วโมงนะครับมันสามารถทำเงินได้เยอะในระยะเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็มันมีโค้ชหลายคนนะครับที่ออกมาสอนเนี่ยโชว์ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ดูหรูหรานะครับช้อปปิ้งแบรนด์เนมกินโอมากาเสะใส่นาฬิกาโรเล็กปาเต้ฟิลิปขับรถซุปเปอร์คาร์ขับรถสปอร์ตเนี่ยซึ่งมันทำให้มือใหม่คือค่อนข้างที่จะเข้าใจผิดว่าการเทรด Forex เนี่ยมันได้เร็วแล้วก็ได้ค่อนข้างที่จะง่ายยิ่งเรานะครับมีทัศนคติที่เราอยากได้เงินเร็วอยากทำกำไรเร็วๆนะครับเราเติมพอร์ตเข้ามาเยอะมากเลยทั้งที่เราไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับตลาดเลยเนี่ยเราจะชอบทำอะไรที่เสี่ยงๆแล้วก็ไม่เป็นไปตามแผนนะครับอย่างเช่นการ over lot หรือว่าผิดทางแล้วเนี่ยเราไม่ cut แต่เราเบิ้ลไม้เพราะเราคิดว่าไอ้ไม้ที่เราเบิ้ลเนี่ยมันจะมา cover ไอ้ไม้ที่เรากำลังติดลบอยู่พอกราฟมันผิดทางแล้วก็มันก็กลายเป็นว่ายิ่งแก้ไม้มันก็ยิ่งไปกันใหญ่อย่างเงี้ยคือสิ่งนี้มันเกิดจากการที่เราเนี่ยอยากได้กำไรเยอะๆอยากได้กำไรไวๆในข้อนี้เนี่ย Bruce Kovner เนี่ยเขาได้แชร์ไว้ว่าถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยในช่วงแรกถ้าเราไม่เข้าใจพฤติกรรมกราฟและก็ประสบการณ์เราไม่มากพอเราควรให้ความสำคัญการบริหารความเสี่ยง และก็การ money management นะครับการบริหารความเสี่ยงเนี่ยเราอาจจะพูดถึงว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วควรใช้เงินเท่าไหร่เข้ามาเทรดนะครับถ้าเราใช้เงิน 100% เข้ามาเทรดเนี่ยถ้าสมมติว่าก้อนนั้นเราเสียไปและเราเป็นมือใหม่แล้วเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเรามันลำบากนะครับอีกอย่างที่สำคัญก็คือการบริหารความเสี่ยงนะครับเราสามารถดอดาวได้กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับถ้าสมมติว่ามันไปถึงจุดนั้นแล้ว เราจะสามารถตัดสินใจ cut ได้ไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือ 4 บทเรียนนะครับที่ได้จาก Bruce Kovner นะครับชายผู้พ่ายศึก แต่ว่าชนะสงครามนะครับที่เริ่มต้นด้วยเงินแค่ 3,000 เหรียญเอง ทีนี้เนี่ยผมอาจจะขออนุญาตนะครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากหนังสือ Robust Trader System นะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมก็อ่านมาแล้วมากกว่า 3 รอบนะครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ขายหนังสือนะแต่ว่าข้อมูลข้อนี้ผมได้มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณไว้ด้วยโอเคถ้าสมมุติว่าใครมีคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับตลาด Forex หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Fastbull ด้วยนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ